จ้ะ หลายคนจะสงสัยเนาะว่าป้านกเอาเห็ดได้เห็ดมาเยอะๆมาทำอะไรดึงเนาะอันนี้ป้านกต้มแล้วจ้ะ ต้มเสร็จแล้วเนาะอันนี้จะเป็นดอกตุมุติมิ <laughs> อันนี้จะต้มทางดอกจ้ะเดี๋ยวป้านกก็จะแพ็คใส่ถุงเนาะ แล้วก็เอาไปเลี้ยงไว้ในฟิตจ้ะ เดี๋ยวป้านกจะทำให้ดูจ้ะ ก็เอาใส่ช่องฟิตแบบว่า สำหรับกินหนึ่งครั้งแล้วก็ เอาเลี้ยงไว้เพราะว่าเราสามารถเก็บกินได้หลายเดือนด้วยจ้ะเอาใส่ช่องฟิตเนาะแช่ฟิตเลย จ้ะรีดแล้วก็รีดลมออกเนาะแล้วก็ไล่ปากถุงทำให้มันเป็นแบนๆอย่างนี้แล้วก็เรียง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 ซ้อนๆกันในช่องฟิตได้เลยจ้ะ ที่ป้านกทำนะ <laughs> สไตล์ป้านกจ้ะ วันนี้ได้1 2 3 4 5 6 6ถุงจ้ะ นี่ ป้านกหั่นเป็นแบบ หั่นเห็ดเป็นแบบ สดๆเนาะแล้วก็เอาซีล ในเครื่องซีลจ้ะใส่ถุงแล้วก็ซีลเนาะเนี่ย รีดอย่างนี้ ทำ แล้วก็จะมี แบบต้มอันนี้เป็นแบบ นี่ เป็นแบบ ดอกเล็กๆอะจ้ะ อันนี้แบบลวกเนาะไม่ใช่แบบต้มแบบลวกจ้ะนี่แบบดิบ ทำเป็นถุงเอาแช่ช่องฟิตเลยจ้ะแบบเนี้ยเนี่ย เนื้อเห็ดเนาะ เนี่ยจะประมาณนี้ที่เก็บเห็ด ไว้กินนะจ๊ะ